สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะทำสังขยาใบเตย ไปดูส่วนผสมค่ะ ไข่ไก่ 4 ฟอง น้ำกะทิ 200 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 150 กรัม น้ำใบเตยเข้มข้น 150 มิลลิลิตร และก็เกลือ ครึ่งช้อนชาค่ะ เอาน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือใส่ลงไปในไข่เลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน ตีแล้วก็คนให้เข้ากันให้น้ำตาลทรายละลาย น้ำตาลทรายละลายแล้วก็เทน้ำกะทิใส่ลงไปค่ะ น้ำกะทิจะเป็นก้อนเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าซื้อน้ำกะทิสดมาแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วน้านารีก็จะนำไปเทใส่หม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นตามลงไปค่ะ เอาน้ำใส่กระทะตั้งไฟให้เดือดค่ะ แล้วก็เอาหม้อสังขยาที่เราจะกวนนะเอามาวางลงบนกระทะแบบนี้นะคะ จะกวนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที สังขยาก็จะเริ่มข้นขึ้นนะคะ กวนไปอย่าหยุดมือค่ะ เนื้อสังขยาจะข้นขึ้น แต่จะได้เนื้อสังขยาที่ไม่เนียนพอนะคะ น้านารีก็เลยนำไปใส่เครื่องปั่น พอปั่นเสร็จแล้วก็นำมาใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟกวนไปแบบนี้ประมาณอีกสัก 2-3 นาทีก็จะได้เนื้อสังขยาที่เนียนขึ้นนะคะ นี่เป็นเนื้อสังขยาที่หลังจากที่นำไปปั่นแล้วค่ะ เนื้อจะเนียนขึ้น เสร็จแล้วค่ะ สังขยาใบเตย สังขยาเนื้อเนียน หอมใบเตย หอมน้ำกะทิสด กินคู่กับขนมปังอร่อยมาก ลองทำดูนะคะ ทำกินเองได้ วิธีการทำก็ไม่ยากเลย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แชร์ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ